ผมจับไปแล้วเกือบแสน มันเอาไปทำยาเสพติดผสมพืชใบกระท่อม1 ปี เหตุการณ์อย่างนี้แทบไม่มี เพราะทำไมไม่มีเพราะมาเคลียร์ผมไม่ได้ ผมจับมาเยอะแยะ ส่วนมากคนที่ทำคือ นักการเมืองระดับชาตินักการเมืองท้องถิ่น ริ้วล้อหัวคะแนน ทำอย่างนี้ทั้งหมด เดือนเดือนหนึ่งหลายร้อยล้าน
เป็นการเปิดแถลงข่าวครั้งแรกแบบตรงไปตรงมาหลังจากถูกย้ายไปทำงานที่สำนักกฎหมายและคดีของพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ประเด็นสำคัญที่ทำให้อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ไม่รู้มาทำงาน เท่านั้นไม่พอ บางคนคิดว่า
9 ออกมาเปิดศึกกับนักการเมืองแบบหมูไม่กลัวน้ำร้อนครั้งนี้มาจากถูกล้วงลูกโผโยกย้ายจนตัวเองต้องกระเด็นเข้ากรุ จุดเดือดของการแถลงข่าวของพลตำรวจตรีวิสุทธิ์อยู่ที่การท้าทายนักการเมืองผู้มีอำนาจในภาคใต้
ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาบอกว่าวิสุทธิ์เป็นตำรวจดีสมควรอยู่ต่อ 70%
ให้ทำโพลสอบถามประชาชนในพื้นที่ ใครแพ้ก็ต้องลาออกและต้องมากราบเท้าด้วย สิ้นเสียงคำแถลงของพลตำรวจตรีวิสุทธิ์ทำให้นักการเมืองที่ถูกพาดพิงปวดจี๊ดทนไม่ได้ต้องด่าหน้าออกมาแถลงตอบโต้โดยเฉพาะสสภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์มีทั้งยื่นหนังสือให้สอบพฤติกรรมและสอบเอาผิดทางวินัยกับพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตร หลังสุดเจ้าของฉายาวอลเปเปอร์นายกรัฐมนตรีนายสิริโชคโสภาที่ถูกกล่าวหาว่าไปมีเอี่ยวกับโผโยกย้ายตำรวจได้ออกมาแฉสาเหตุที่พลตำรวจตรีวิสุทธิ์ออกมาแถลงเป็นเพราะว่าผิดหวังที่ไม่ได้ไปอยู่ที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง
ต้องเป็นผู้แถลง
ล่าสุดพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรได้ตั้งโต๊ะแถลงอีกครั้งเมื่อวานนี้
ตามระเบียบ และ ผมในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจผู้รับผิดชอบในการจับกุม
บรรยากาศการแถลงจะเผ็ดร้อนแค่ไหนต้องดูกันเอาเองครับ
ตามระเบียบผมต้องเป็นคนแถลง เพราะเป็นหัวหน้าหน่วยงานตามระเบียบความคิดของสิริโลก ที่เสนอความคิดให้นายกนั้นทำให้นายกคาดการผิดมาโดยตลอด อย่าเอาไอ้สิริโลกไปอยู่ใกล้ตัว ถ้าหากกตล.เอาเรื่องการแถลงข่าวมาเป็นประเด็นการย้ายผม ตามที่สิริโลกแถลงข่าวนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องล่มสลายแน่นอน
แถลงแบบหมูไม่กลัวน้ำร้อนอย่างนี้สงสัยจะต้องเป็นหนังเรื่องยาวแน่ๆเพราะขึ้นชื่อว่าสสแล้วการจะให้ใครมาดูหมิ่นดูแคลนเรื่องพฤติกรรมอำพรางต่อหน้าธารกำนันอย่างนี้มันยอมกันได้ซะที่ไหนจริงไหมครับท่านผู้ชม